สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องพบพ้อกันยามสายเนาะ9 โมงปลายแล้ว เป็ดไก่ยายหนิงก็เกลือเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ ยายหนิงสิพาเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่เบิ่งธรรมชาติเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งหมูน้อยนำกันว่าใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะ มื้อนี้ก็ แฟนยายหนิงก็ไป เอาพื้นมาลงเตาเนาะ เหลือแต่ยายหนิงผู้เดียวอยู่เถียง ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งหมูเนาะพี่น้องไปเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนายามแลงว่าบรรยากาศเป็นอะไรเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน พี่น้อง บรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ น้องกะบกแน่แล้วเนาะ ทางนั้นก็เตาถ่าน เป็ดน้อยก็เหลือ เป็ดน้อยหาโต ตัวแมวกินเบิดเนาะตัวน้อยตัวนี้มันแขะเนาะพี่น้อง ห่านก็มาไล่ไป เป็ดไก่เฮาก็บ่หลายแล้วเนาะ บ่หลายปานใดมันไปหากินแล้วพี่น้อง ไปหาอยู่หากินนี่เป็ดน้อยบาง ที่เลี้ยงไว้ว่างหันเนาะ มันก็ใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวหมดแล้ว ห่านก็ไข่แต่ว่ามันบ่มีห่านผู้เนาะ พาลูกไปหากินปวกบ่แหละ ไปพี่น้องเลาะไปนำกันเนาะ ยามแลงมาเนาะ อันนี้ยังหากระเดือนยังนี่เดือนหนึ่ง ก็ยังบ่ทันแห้งบ่ได้เด้นี่ เดือน 12ไอ้หยังก็ สองสากลคือก็จะว่าเนาะ อันนี้ก็กล่องเพื่องเนาะเอาไว้ให้งัวงัวกินบ่เบิดกะมันก็สิมีเห็ดเพื่องเกิดขึ้นมาจากธรรมชาติเองพี่น้อง พูน ยายขาวมันไปเก็บขี้เหล็กทางนั้น ทางนั้นก็งัวเนาะพี่น้อง ก็บ่ยากปานใดแล้วเนาะแต่เก่าได้เลี้ยงงัวยามแลงมาก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้อีนี่เฮ็ดหัวแล้วแล้ว ก็ได้ปล่อยไว้เนาะ ตัวนอนตัวยืนงัวก็ได้ บ่ได้เอาเข้าคอกเลย ให้เพิ่นนอนอยู่ทุ่งนาเลยให้เพิ่นขี่ใส่ทุ่งนาเลย เป็นสำบาย แห้งแล้งพี่น้องเอ้ย ประเทศลาวบ้านเวิ้นคูนอันนี้ก็แห้งแล้งยามเกี่ยวข้าวแล้วได้จักเดือนแล้วนี่เนาะ 2-3 เดือนแล้วบ่ มันก็แห้งบัดนี้ เดือน 4เดือน 5แห้งๆทั้งแห้งทั้งร้อนอันนี้ยังเป็นยามหนาวเนาะ ลมก็พัดก็อากาศก็เย็น อากาศส่ำนี้ก็เป็นตาอยู่พี่น้อง มันบ่ร้อนเนาะ ไปเบิ่งหมูน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งหมูน้อยนำกันแล้วก็สิไป พาพี่น้องไปเบิ่งอัน อีแม่เพิ่นเก็บผักขี้เหล็กไปออม หมูน้อยก็แยกคอกแล้วพี่น้อง พี่น้องจ้าแยกคอกมันแล้วเหลือแต่แม่มันผู้เดียวอยู่นี่ อุ้ย นี่เหลือแม่เพิ่นผู้เดียว ให้ลูกเพิ่นยานมแล้วเนาะหาก็แยกไปได้3 มื้อ 3-4 มื้อนี่แหละ แยกเพิ่นมาไว้ทางนี้ เพิ่นย่านพี่น้องเพิ่นย่านจับ เพิ่นแล่นเนาะ ง่ายเติบเลยเด้อจ้าพี่น้องจ้ามาเด้อไผอยากได้ไปเลี้ยงมาเอาเด้อ มีแต่หมูเถิกพี่น้องหมูแม่ จักโต หมูแม่2 โต มันได้แต่หมูเถิกเนาะหมูแม่ตัวหนึ่งนะ มันได้ลูกเถิกหลายเถิกนี่ หมูเป็น10เนาะหมู11เถิก หมูแม่3 โตเอง ได้หมูเถิกหลาย พระเจ้าก็มาจองเอาอยู่จองไว้ว่าสิ้นเดือนนี้สิมาเอาเนาะ ทีนี้ก็แอบให้มันกินห้ำให้มันกินห้ำเก่งแล้วพระเจ้าก็มาเอาไปเลี้ยง <laughs> ตาแพงเนาะเฮ็ดอลูอล่อนอยู่ นั่น เป็นตาอยากอุ้มเนาะพี่น้อง เป็นตาสั่ง เฮาแยกออกมาแบบนี้เฮาก็เกลือมื้อละ ยี่หนิงเกลือมันหลายเทื่อเด้ มื้อหนึ่ง3 เทื่อ4 เทื่อย่านมันหิวเนาะย่านมันจอยเด้มันบ่ได้กินนมแม่มัน เกลือมันหลายเทื่อแน่เนาะ โอ้ ไอ้เจมส์จะเอาหยังให้หมูไอ้เป็ดกินนะลูก โอ้ไอ้เจมส์มันเทห้ามให้เป็ดกิน ข้างนี้กับป้าเพิ่นกลมันเนาะเพิ่นปลูกมันแต่ว่ายายหนิงบ่ได้ปลูก <laughs> แผนกเก็บมันอันนี้แผนกกล ลูกชายเพิ่นกลก็ได้ <laughs> ไปพี่น้องไปเบิ่งไอ้ ยายขาวเก็บอันผักขี้เหล็ก เพิ่นเขินกล้องเพิ่นมาให้อันถ่ายหลายพอ <laughs> บักอ้าย จะอย่าให้มันกินลูก เอาไว้เกลือมันมาแรงมันสิเบิด นี่ก็เตาเผาถ่าน เผาได้2เตาแล้วพี่น้อง เอาเมื่อแล้วเนาะได้เทื่อละ เกือบเศร้ากระสอบไม่อีกสอบหนึ่งได้เทื่อละ18 19กระสอบเนาะพี่น้อง ในไซส์แล้วผู้เก็บผักขี้เหล็กนะ ว่าแม่นเมื่อแล้วบ่ แม่ ไปทางใดแล้ว เอิญเบิ่งพี่น้องว่าหันแนมไปคือเห็นสะดอกมาผัดบ่เห็น เลยเอิญเบิ่งเก็บขี้เหล็กเพิ่นน่ะ พาพี่น้องไปเบิ่งเก็บขี้เหล็กเถอะลูก โอ้ยปีนหัวบ่ได้ตายตกหัวค่ะ โอ้ย นี่พี่น้องงัวเพิ่นมานอนในไหนาเพิ่นก็ขี่ไว้แบบนี้เลยเนาะ บ่ได้ยากส่วนเนาะพี่น้อง ถ้าให้ดีก็ผูกไปมองมันบ่งามเฮาผูกไว้ อันนี้ก็ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงใหญ่เต้ข้าวไม่ใหญ่พุ่นแหละ ตัวตอนนี้เพิ่นเสียไปแล้วเนาะ เพิ่นปลูกไว้แต่ข้าวเพิ่นย่างพุ่น ต้นใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง มะม่วงก็ออกดอกแล้วเด้อ พุ่น ยายเพิ่นก็มาเก็บไอ้ ยายเพิ่นก็มาเก็บขี้เหล็กไปออม มาเลาะทงไห้ทงหน้ากระแหงแรงเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย หญ้ายุ่งกับบ่มีแล้วงัวก็กินเพื่องแห้งไปนี่แหละมันก็ได้ เพื่อสิฮ้อนยามฝนก็จนนั่น งัวก็จนสีจืดเบิด
พี่น้อง
<laughs> คือสบายดีงามแท้วะ อันได้หลายๆเติบอยู่เนาะแม่เนาะ นี่ผักขี้เหล็กพี่น้อง เก็บเมื่ออม นี่พี่น้อง หลายๆเติบโอ้ยยอดกับบักงามหนึ่ง โอ้ยคือมางามคือผู้เก็บเถอะเนาะ
อื้อหือ
นะนะ
โอ้
มาเด้อพี่น้องมากินอ้อมขี้เหล็กน้ำกันเด้อ
ยังดิบอยู่กินบ่ทันได้
มาต้มน้ำกันแล้วเหรอเนาะ มาต้มซอยกัน มันจืดแล้วก็ออมแล้ว มันกระป่งหลายอยู่เนาะแม่เนาะ
อืม ยังดิบอยู่พี่น้องเดี๋ยวไปต้มก่อนเด้อ
กกขี้เล็กอยู่ข้างหน้า พูนทางหน้ากระสวนมันป้าเนาะผู้ที่กลอยู่เทิงพู้นแหละอันนี้กระสวนมันเพิ่นลงมาทางนี้ก็มีอีก
แม่
ทายน้อยหนึ่งเพิ่นบอกบ่เพิ่นเขินพวกกลมันบ่ให้ทายหลาย
บ่
ทายน้อยหนึ่ง
หมดขา
ได้เต็มโหลดแล้วบ่คือติดแหละ
หมดกัดขา ตายแล้ว
ไปเก็บขี้เล็กเก็บผักขี้เล็กเรียบร้อยแล้วพี่น้องเมื่อก่อน เมื่อเถียงก่อน หมูพันน้ำหนาพี่น้องเอ้ย ข้าเจ้าคุณหัวอาหาร ตุยพี่ดีงาม พูนเถียงกับพี่น้อง ขี้เล็กกะสิเมื่อออมอยู่บ้านพูนแหละ น้องนงก็อยู่บ้านเมื่อออมกินน้ำกันออมแล้วยายหนิงกระแบงออกมากิน
เมื่อวานเมื่อคืนเนี่ยไปดาวเขาคอกวันนี้มีแต่ขี่งัว
ขอยไปเอามันเข้าคอกขอยมันนอนอยู่เนาะ
เออมันนอนอยู่นี่แหละมันจะบ่ยากเอาลงมา มันเหี่ยวไปเลย
เห็นมันมาขี่มาเหี่ยวฉันจะบริชวน ตอกลักอันผูกใส่ตะกร้าไว้
ให้จังได้ที่ออกได้บัดนี้
<laughs> คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะค่ะหัวไปต่อบ่ได้แล้ว
เฮ็ดจัง
พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องจ้า กดติดตามให้ยายนิ้งหน่องบ้านนาหน่อยเด้อ
มันถ่ายแต่โดน
บ๊ายบาย